วันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ถึงวันวะถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาการศึกษาสช.ให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย คุณความดีที่สร้างไว้มิมีลืม ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ เรียนท่านดอกเตอร์ประยูรหลักรังทรัพย์ รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษา เอกชนที่เคารพยิ่ง วันนี้พวกเราพี่น้องชาวสช.ผู้เข้ารับการพัฒนาเพื่อรับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน และผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนะคะ เป็นความตั้งใจที่จะแสดงมุทิตาจิตให้แด่ท่าน โอกาสนี้ขอเรียนเชิญได้รับชม วี ที อาร์ ค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่
ท่านเกษียณไปเราคิดถึง เหนื่อยมามากนัก พักเสียที ขอให้มีความสุข ตลอดไป สุขสันต์วันเกษียณอายุราชการนะท่าน ขอให้มีความสุขทุกทุกท่านไป ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านพี่สุปรีเป็นอย่างสูงนะคะ และเรายังมีพี่สาวที่น่ารักอีกหนึ่งท่าน ซึ่งอยู่กับ พี่น้องชาวสชของเรามาเป็นเวลานานนะคะ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญพี่วรรณาค่ะ
ท่านดอกเตอร์ประยูร หรั่งทรัพย์ และก็ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านคะ ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้ไม่ลืมเลือน อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากท่าน ท่านรองประยูร หรั่งทรัพย์ เป็นบุคคลที่สะสมความดีงาม และก็พัฒนาสชมายาวนาน แล้วก็สร้างความประทับใจในหลายๆเรื่องราวนะคะ ไม่ว่าจะทางภาคใต้เอง หรือทางกรุงเทพเอง ทุกครั้งที่พวกเรา สช ไม่ว่าจะมา จัดอบรมหรือเรามาติดต่อเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งคนนี้ สร้างความประทับใจมาตลอดนะคะ วันนี้จริงๆแล้วรู้สึกใจหายมากรู้สึกเหมือน เหมือนท่านยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะไม่น่าจะเกษียณเร็วไปนะคะ ท่านยังหนุ่มท่านน่าจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดของเราก่อนเนาะนะเป็นเลขาสชของเราก่อนนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมในวันนี้นะคะ ขอให้ท่าน เดินทางไปสู่ความสบายทั้งกายและใจค่ะ มีเวลาที่เสรีเที่ยวท่องโลกมีความสุขห้อมล้อมไปด้วยคนที่ท่านรักและคนที่รักท่านและสำคัญไปกว่านั้นขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะขอบคุณมากค่ะท่าน
ค่ะและโอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านดรประยูร หรั่งทรัพย์นะคะได้พบปะพูดคุยให้กับ กับทีมงานค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะท่าน
ท่านท่านผอชนิดาครับ ท่านผอ ผมผมใช้คำว่าติดปากผอเขตนะครับผอสชนะฮะท่านรองทุกท่านครับอ๋อดีใจมาก นะครับ แล้วก็ชื่นชมก่อน ทำสไลด์ดีมากนะครับ หาหารูป นานมากนะครับ รูปตั้งแต่จบปริญญาเอกตั้งสักห้าสี่ครับ ที่ได้รับ มหาลัยเกษตรนะครับ ขอพูดสักสิบนาที <laughs> อยากอยากเล่าเยอะๆนะครับ ก็ ดีใจนะ ขอถอดนี่ก่อนนะครับดดีใจนะครับ ผมบอกว่า วันเกษียณเนาะ ผมว่าผมจะมีครั้งเดียว นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปหารูปมานะครับ รูปวันเกษียณท่านประพัฒน์ถ่าย บอกยืนรอพี่เลยนะครับ แล้วก็ พอบ่ายมาเสร็จก็ไปเซ็นความร่วมมือกับบริบาลนะครับ ซึ่ง ท่านพีรศักดิ์ก็พูดเรื่องสมรรถนะนะครับ แล้วผมก็ยังบอกว่าเรื่องสมรรถนะมันอยู่ในสายเลือดผมนะครับ ก็ทำ ทีนี้ แต่ทุกครั้งที่มานะทุกคนก็จะ วันเกิดนะครับ แล้วก็คล้ายวันเกิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมกำลังนั่งคิดว่าถ้าถึงวันเกษียณของผม ผมจะทำให้ถึงที่สุด ก็เมื่อวานนี้ก็ไปรับโล่กับท่านรัฐมนตรีมาละเกษียณแน่นอนนะครับ และงานขอบคุณมากที่ทำ ก็ ทำงานจนถึงวันที่หนึ่งกับพวกเรา แต่แต่วันที่สามสิบที่วันเกษียณของผม ผมยังต้องมายืนบรรยายที่อุบลอยู่เลยครับ จนถึงสี่โมงเย็นครึ่ง ครับ ทีนี้ก่อนที่มานั่นกับพวกเราก็ อยากเล่าให้ฟังนิดนึงก็ได้ครับ ตัวตัวผมเองเนี่ยปวชช่างยนต์นะ ปวสช่างยนต์ครับ ตรีวิศวกรรมศาสตร์โทวิศวกรรมศาสตร์พระจอมเกล้านะครับ แล้วปริญญาเอกอาชีวศึกษา เพราะฉะนั้นเวลาคิดเนี่ย มันจะคิดต่างจากพวกเราที่บริหารการศึกษา มันก็จะมีวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งอะนะครับ แล้วเมื่อวันก่อนที่จะพูดเนี่ยอย่าพูดเยอะๆอย่างเงี้ยวาฟิกเขาคิดก้าวหน้ามากก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ถ้ามองทางเดียวกันอย่างเช่นกรณีของ จี ดี พี ก็แล้วกันเหมือนใช้คำนี้ของเวียดนามไม่ตกเพราะว่าเพื่อนไปลงทุน แต่จริงๆแล้วที่เราพยายามพูด disruption disruption เนี่ยนะครับ ข้อคำถามผมผมชอบพูดปลายทาง แล้วตัวโรงเรียนเอกชนของเราเนี่ยที่พี่วนาพูดสักครู่นี้ ที่โรงเรียนทำเนาะ ก็ลงไปช่วยเยอะ ตอนแรกเขาบอกซื้อไปสามล้าน